ไปเพื่อนๆได้แล้วนี่ พรุ่งนี้ก็จะไปเดินตลาดนัดมือสองอีกเดี๋ยวจะเก็บไปฝากเพื่อนอีกคนหนึ่ง ถ้าไม่มีใครมาเอายายก็จะเก็บทำน้ำผลไม้ให้หมดอันนี้ว่าจะเก็บอยู่แต่ว่าบอกเพื่อนว่าให้มาเก็บเขาก็ไม่ว่างมาเก็บเนาะอืม ไปทีนี้ไปกินข้าวอาบน้ำแล้วก็ จะไปข้างนอกพรุ่งนี้ก็จะไปข้างนอกอีก ย้าย มะเขือเปาะออกจากบ้านผักแล้วนะคะ ดู ถั่วฝักยาวออกดอกแล้วเพื่อนๆนี่ มะระก็มีลูกแล้วนู่น นะ อย่างละต้นนี่เพื่อนๆ <laughs> ยายปลูกหรือว่ามันมาร่วงอยู่ตรงนี้วะจะอยู่ทำยังไงเนี่ยมะระ ดูต้นอวบสวยมากเลย อยู่ตรงกลางอย่างนี้จะให้มันไปทางไหน <laughs> นี่ไอ้แตงกวาก็ มันออกแขนงมันต้องตัดทิ้ง นายยายจะตัดตัดเสียบก่อนตัดเสียบนะกระถางมาตัดเสียบนี่ ไปปลูกไว้ข้างนอกเพราะว่าข้างนอกแตงกวาไม่มีเลย นี่มีอยู่สองสามยอดสามยอดนี่สี่ยอด จริงๆมันต้องเอาไว้อันเดียวนี่อันนี้ก็พอเดี๋ยวยายจะเก็บไปตำกิน มันต้องเก็บถ้าไม่เก็บลูกมันไม่ติด นี่ มันจะ เหี่ยว เดี๋ยวยายไปหากระถางมาตัดยอดตัวนี้ เสียบไว้ปีที่แล้วยายก็เสียบ มันก็ติดนะ ตัวนี้กำลังจะโผล่มานี่ กำลังจะโผล่ยอดมา เอ้ย อากาศดี อุ้ย ถั่วนี่นะ นี่ โอ้ยต้นขี้เหร่ออกลูกไอ้ต้นสวยๆยังไม่ออกลูก นี่นี่นี่ เดี๋ยวไปหาอะไรมาใส่ให้มันขึ้นก่อนนี่ เอาออกมามันจะสวยเหมือนอยู่ในบ้านผักไหมอะนี่ ดูอยู่ในบ้านผักสวยๆถ้าปลูกในบ้านผักได้กินอยู่แต่ว่ามันต้องการเนื้อที่เนาะในบ้านผัก เนี่ยยายเพิ่งเห็นอีกต้นหนึ่งมันเริ่มใบ มันชอบพอมันโตมาออกดอกก็ร่วง ใบก็เหี่ยว นี่นี่ พอฝนตกมา เออ สวยเลยเนาะเนี่ยดูพริกยายนี่ นี่ดู เนี่ยต้นเนี้ย เนี่ยมันชอบเป็นแบบเนี้ย ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรเพื่อนๆปลูกยากมากเลยนี่ใบเริ่มเหี่ยวแล้วนี่ต้นเดียวต้นเนี้ย นายยายจะมาตัดใบออกยังไม่ว่างเลยเพื่อนๆเลย นี่ผักโหระพา ไอ้แมงลัก กะเพรายังไม่งามโหระพาก็งามแล้ว หญ้ากระถอนยังไม่เสร็จเดี๋ยวตอนนี้บายบาย จะไปดูเขาแข่งม้านัดเพื่อนคนไทยไว้ นี่ดูสิ ยายถอนหญ้าออกตรงนั้นน่ะ หอมยังไม่ฟื้นดีเลย ดูดิ ว้ายเหนื่อยเนาะ <laughs> นี่เลยเต็มเลย นี่ว่าจะไปถอนหญ้าตรงนั้นผลไม้ก็จะเก็บ เอาอะไรไม่ถูกเลยเพื่อนๆเอ้ย ตรงนั้นก็ยังไม่เสร็จ นี่ เรดิสพด ไอตัวใหญ่ๆต้นหัวใหญ่ๆนะ นี่นี่นี่ เอาไว้ให้เขาออกดอกออก เอาเมล็ดมัน อู้เพื่อนๆไม่รู้จะทำอะไรก่อน ที่แน่ๆนะยายจะปลูกเนี่ยเสียดายขุดไอเนี้ย ว่าจะขุดเมื่อวานไม่ทันเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกที่นี่ฝนไม่ตกหลายวันเลยไปปลูกหน้าบ้านเนี่ย เอาไว้มันก็มันไม่ใช่ที่อีกเลย อันนี้มันเป็นต้นใหญ่เป็นดอกใหญ่ ดอกดาวเรือง ถ้าดอกเล็กๆจะเอาไว้อยู่เล็กๆมันไม่กิน เนื้อที่เท่าไหร่อันนี้มันดอกใหญ่เดี๋ยวจะขุดออกก่อน ไปปลูกหน้าบ้าน <laughs> ตอนแรกจะถอนหญ้าผมมาเจอดอกนี้ เอาดอกนี้ก่อนนี่นี่นี่มันอยู่ติดกับพริกนี่เห็นไหม เนอะ เดี๋ยวเอาออกไปปลูกหน้าบ้านไว้ก่อน จะถอนทิ้งก็เสียดายปกติมันจะเป็นพันธุ์เล็กๆอันนี้พันธุ์ใหญ่เอามาจากไหนไม่รู้ อยากจะปลูกแถวนี้มันโล่งๆเนาะ ตรงโน้นคำมันสัญญามันเต็มตรงนี้มันไม่เต็ม อืมเราจะมาปลูกไว้แถวๆนี้แหละ นี่เสร็จแล้ว วันนี้ร้อนมากเมื่อวานยี่สิบสององศา วันนี้สามสิบเอ็ดองศาเพื่อนๆยายไม่รู้คิดผิดหรือคิดถูกเอามะเขือออกมาข้างนอก เนาะ <laughs> เกือบจะเกือบจะเอาเข้าไปไว้คืนแล้วแหละ <laughs> มันร้อนเกิน ต้องเอาออกมาตอนเย็นนะเนาะอันนี้เอาออกมาตอนเช้า อือหือกว่าจะ แดดจะร่ม คิดผิดหรือคิดถูกเนาะทนแดดให้แม่นะลูกทนแดดให้แม่นะลูก <laughs> กลัวใบกรอบเพราะใบเขายังไม่เคยโดนแดดเนาะ ต้องสู้ให้ได้นะคะ สู้แดดให้ได้ ดูเพื่อนๆมะเขือเทศก็ยาวไม่ได้ มาผูกเลย โอ้โห ปีนี้ยายไม่รู้อะไร ไม่เหมือนปี ก่อนๆปีก่อนๆทำงานแบบสบายสบายคือปีก่อนผลไม้มันไม่เยอะไง ปีนี้ผลไม้เยอะหมดแต่ไป ไอ้นั่นผลไม้ โอ้โหนี่ โอ้ยจะสุกแล้วมะเขือเทศยายจะสุกแล้ว นี่ เฮ้ย จะสุกแล้วจะสุกแล้ว นี่มันต้องมาผูก นี่อันนี้ของยาย ของยายก็โตแล้วนะ นี่ ที่เพาะต้นกล้าเอง โอ้ยไม่ได้มาผูกเลยเพื่อนๆเอ้ย สิบโมงครึ่งแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยว สักสิบเอ็ดโมงทำกับข้าวให้พี่หมื่นกิน เที่ยงเราจะออกไปข้างนอก อากาศร้อนๆไม่รู้ว่าจะไปแป๊บเดียวแหละเพื่อนๆ ไปดูเขาแข่งม้า ถอดหญ้าออกจากผักบุ้งตรงนี้ก่อน จะได้กินไหมเนี่ยผักบุ้ง เขาจะได้หายใจนี่ ผักบุ้งจะได้หายใจ เฮ้ย นี่เสร็จแล้ว ขึ้นไม่หมดเพื่อนๆ เนาะ ขึ้นนิดเดียว แต่ก็ช่างเหอะ กินเท่าที่มี ยายปลูกไม่เยอะ ปลูก แค่คือเราปลูกแค่พอกินนะเพื่อนๆ ปลูกเยอะก็กินไม่หมดเนาะ ปีที่แล้วก็ ปลูกเยอะกว่านี้นิดนึง ก็กินไม่ทันนะ นี่เหมือนกับว่าเราเด็ดทีหนึ่งก็ได้แค่พอผัดอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้ามันขึ้นหมดนะ มันขึ้นไม่หมด แต่ก็ไม่เป็นไร มันโตมาก็เก็บได้ พอผัดนะ เพราะว่าเราปลูกหลายอย่าง เหมือนถั่วลันเตาก็กินไม่ทันหรอกมาดู แต่ว่าเราเอาไว้เอาเมล็ดพันธุ์ปีหน้าถั่วลันเตา ยายปลูกแค่ประมาณนี้ทุกปีทุกปีแหละ นะ ผักบุ้งเวลาเราเด็ดมันก็ขึ้นมาใหม่ แต่ว่ามีเมล็ด เมล็ดพันธุ์ไม่ค่อยดี ยายซื้อมา ถ้าซื้อห่อละสิบบาทปีที่แล้วแม้ขึ้นดีจังเลย อันนี้ซื้อเป็นถุงใหญ่ๆมา ครึ่งกิโลหรือเท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> ขึ้นไม่ดี มันเหลือมาจากที่ยายปลูกที่เมืองไทยนั่นแหละ ยายก็เลยเอามาด้วย เดี๋ยวจะดูสิเนี่ย ผักชี ตัวทากมากินหมดเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวหาที่เพาะใหม่แล้วหาที่หว่านใหม่แล้วผักชี ตัวทากมากินหมดเลย นี่เดี๋ยวถอนตัวนี้ออก เดี๋ยวหว่านตรงนี้อีกที ถอนตรงนี้แหละ เอ้ย นี่ อันนี้ก็เอาไว้เอาเมล็ด ไอ้ เรดิช เหลือเวลาครึ่งชั่วโมงไปทำกับข้าวกิน <laughs> เดี๋ยวจะไป ข้างนอก โอ้ย นึกได้ พอหยุด ไปเก็บเชอรี่หน่อยนึง เอาไปฝากเพื่อนคนไทย <laughs> มายายเขาเก็บเชอรี่ก่อนเด้อ ไปเพื่อนๆได้แล้วนี่ พรุ่งนี้ก็จะไปเดินตลาดนัดมือสองอีกเดี๋ยวจะเก็บไปฝากเพื่อนอีกคนหนึ่ง ถ้าไม่มีใครมาเอายายก็จะเก็บทำน้ำผลไม้ให้หมดอันนี้ว่าจะเก็บอยู่แต่ว่า บอกเพื่อนว่าให้มาเก็บเขาก็ไม่ว่างมาเก็บเนาะอืม ไปทีนี้ไปกินข้าวอาบน้ำแล้วก็ จะไปข้างนอกพรุ่งนี้ก็จะไปข้างนอกอีก ยังว่าและกลางวันมันก็ร้อนเนาะเพื่อนๆ